ค่ะพบกันกับรายการ วี อาร์ Suwu วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์คนหอศิลป์ที่ดูดีย้ำอีกครั้งค่ะที่ดูดีกับหัวข้อในวันนี้ ชื่ออะไรคะ
ชื่อวุงวิงค่ะ
อยู่คณะอะไรคะ
อยู่ อยู่คณะศึกษาศาสตร์เอกการประถมศึกษาค่ะ
ค่ะรู้สึกยังไงขอสามคำสำหรับความหมายของครูค่ะ
ครูนะคะสามคำก็น่าเคารพค่ะ
อ่า
แอลค่ะคณะแพทยศาสตร์ค่ะก็สามคำสำหรับคำว่าครูนะคะก็แม่หนูเองค่ะก็คือแม่มีอาชีพเป็นครูค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ อยู่คณะพละศึกษาเอกสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ ก็สามคำสำหรับคำว่าครูนะคะ ก็คือคำว่าผู้ขัดเกลาค่ะ เพราะว่าเราต่างคนต่างที่มานะคะ มาจากในที่ที่ต่างๆกัน แต่เมื่อได้รับการศึกษาได้รับการอบรมจากครูแล้วเนี่ย ก็ย่อมขัดเกลาให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ในสังคมค่ะ
เอาละยัง สวัสดีค่ะ ชื่อนกนะคะ เรียนคณะศึกษาศาสตร์เอกจิตวิทยาการแนะแนว สามคำสำหรับครูนะคะ ผู้สร้างคนค่ะ เหตุผลที่เลือกผู้สร้างคนนะคะ ก็คือครูก็คือผู้สร้างคนให้เป็นคนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อธิดารัตน์พิสารมงคล ชื่อเล่นชื่อหยกค่ะ มาจากคณะแพทยศาสตร์ สำหรับสาขาสำหรับของครูก็คือคิดว่าเป็นเป็นแบบอย่างค่ะ เพราะว่าครูคือตัวอย่างของคนทุกๆ คน เป็นตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อใบเตยค่ะ จากคณะศึกษาศาสตร์เอกจิตวิทยาการแนะแนวค่ะ สามคำสำหรับครูนะคะ ก็ให้คำว่าผู้สร้างคนค่ะ เพราะว่าครูจะเป็นอะไรที่ปลูกปั้นให้เด็กเนี่ยมีความรู้มีความสามารถเด็กเด็กในวันนี้นะคะ ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเปิ้ลค่ะ คณะศึกษาศาสตร์เอกจิตวิทยาแนะแนวค่ะ ขอสามคำสำหรับครูนะคะ คือคำว่าครูกู้โลกค่ะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะ ครูกู้โลกก็คือคุณครูที่จะมาพัฒนาเด็กในอนาคตนะคะ กอบกู้โลกให้มันเจริญก้าวหน้าขึ้นไปอีกอะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกแก้วค่ะ มาจากคณะสังคมศาสตร์เอกการบัญชีค่ะ สำหรับนิยามสามคำของคำว่าครูนะคะ ก็คือวางรากฐานค่ะ เพราะว่าครูเป็นผู้วางรากฐานของสิ่งต่างๆ ให้แก่นักเรียนค่ะ แบบทั้งคุณธรรม จริยธรรม และการศึกษาค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อวิงนะคะ มาจากคณะพละศึกษาเอกผู้นำพัฒนาการนะคะสำหรับคำว่าครูสามคำก็คือ คือผู้ให้ค่ะ แค่นี้ค่ะ
อธิบายอธิบายเลยค่ะ
ความหมายก็คือครูนะคะ ให้ความรู้แก่ทุกคนไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนะคะ คือให้แล้วก็ให้เขาไปต่อยอดในการใช้ชีวิตของเขาค่ะ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรพลอย คณะศึกษาศาสตร์ เอกจิตวิทยาการแนะแนวค่ะ สามคำที่ให้สำหรับครูนะคะ คือผู้สร้างชาติค่ะ เหตุผลก็คือครูคือผู้สร้างเด็ก เด็กก็คืออนาคตของชาติ จึงให้คำบัญญัติว่าครูคือผู้สร้างชาติค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ลูกปลานะคะ คณะพละศึกษา เอกผู้นำนันทนาการค่ะ สามคำสำหรับคำว่าครูนะคะ สอนหนังสือค่ะ ก็คือครูมีหน้าที่สอนหนังสือให้เด็กๆนะคะให้เรียนให้เด็กๆมีความรู้แล้วก็สืบทอดต่อๆในรุ่นต่อๆไปอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อเฟิร์สเอกภาษาไทยเพื่อการสื่อสารมวลชนอยู่คณะมนุษยศาสตร์ค่ะสามคำสำหรับครูก็คือ ครูผู้ให้เพราะว่าครูสอนหนังสือก็ให้ความรู้ให้แนะแนวทางชีวิตให้เข้ามาในมหาลัย คิดได้แค่นี้แหละค่ะ
ออกแบบสวัสดีค่ะ ชื่อบาเลียอยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาเอกออกแบบสื่อสารก็สามคำสำหรับครูก็ เอ่อเป็นเรือจ้าง ก็ คิดไม่ออกก็เลยเอามาจาก เพลง เพลง ด้วยความที่เป็นสื่อสารก็ครูอาจจะ พายเรือไปเรียนเหรอ ไม่รู้ แค่นั้นแหละ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เราชื่อกระเตนนะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาไฟฟ้าค่ะ เออสำหรับสามคำสำหรับว่าครูนะ ครูเด็ดมาก เพราะ เพราะว่า ถ้าไม่มีครูเนี่ยก็ไม่มีเรา โอเคค่ะ
โอเค
ชื่อเล่นนะคะ ชื่อขวัญ คณะศึกษาศาสตร์ เอกจิตวิทยาการแนะแนวนะคะ สามคำที่อยากให้กับครูก็คือคำว่า แนะแนวทาง ที่เลือกคำนี้เพราะว่าครูไม่ใช่แค่ให้ความรู้ แต่ต้องมีความสามารถในการให้คำปรึกษา แนะแนวทางกับเด็กๆได้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางครอบครัวหรือปัญหาต่างๆ เพราะว่าครู เหมือนเป็น บุคคลที่มีความสำคัญรองลงมาจากพ่อแม่ค่ะ เสมือนครอบครัวของเด็กๆเลย ขอบคุณค่ะ
ชื่อใหม่ คณะศิลปกรรม เอกจินตทัศน์เซรามิกค่ะ สามคำสำหรับครูนะคะ ก็เราเมดครูค่ะ ค่ะ ก็คิดอะไรไม่ออกค่ะ ก็เป็นเมดครูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนัทนะคะ เรียนคณะแพทยศาสตร์ไม่มีเอกค่ะ <laughs> ก็สำหรับสามคำที่ให้กับ ครูนะคะ ก็คือ อ่าคำว่าถุงลมปอดค่ะ เพราะว่าถุงลมปอดเนี่ยจะมีหน้าที่ก็คือทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊ส เปลี่ยนเลือดดำให้เป็นเลือดแดง ก็เหมือนกับครูที่ทำหน้าที่ขัดเกลาอบรมสั่งสอนศิษย์เปลี่ยนจาก นิสัยไม่ดีก็ให้เป็นคนที่ดีขึ้น และถ้าเกิดร่างกายไม่มีถุงลมปอดก็ไม่สามารถอยู่ได้ ก็เหมือนกับประเทศชาติ ถ้าขาดส่วนสำคัญก็คือครูไปประเทศชาติก็ไม่สามารถเจริญรุ่งเรืองและผลิตบัณฑิตที่ดีเพื่อพัฒนา ให้ก้าวหน้าได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อลูกศรไทยเจริญค่ะ อยู่คณะพละศึกษาเอกผู้นำนันทนาการค่ะ สำหรับครูสามคำของดิฉันค่ะรั้วของชาติค่ะ คือครูต้องเป็นผู้ต่อยอดพัฒนาเด็กๆไปเรื่อยๆ เพราะว่าครูคือเรือของชาติ
สวัสดีค่ะ ชื่อปอยชิคชิค
สวัสดีค่ะ ชื่อมิวค่ะ คณะศึกษาศาสตร์
เหมือนกัน สาขาจิตวิทยาการแนะแนวค่ะ สามคำของครูนะคะ เอ่อเห็นวะคิดอะไร อะไรนะ ความรู้แน่นค่ะ
สำหรับมิวนะคะ เพื่ออนาคตค่ะ
อุ้ยเลย ความรู้แน่นนะคะก็คือคุณครูเนี่ยต้องมีความรู้มีศักยภาพที่ดี เพื่อจะมันไปพัฒนาเด็กของชาติค่ะ
ค่ะสำหรับเพื่ออนาคตนะคะ ก็คืออย่างที่ว่าคุณครูมีความรู้แน่นก็จะได้แบบว่าเด็กก็จะได้เป็นอนาคตที่ดีของชาติค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้รายการ We Are Zoo ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันเทปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย